สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับวิดีโอในช่อง Channel YouTube ของหมอนะคะ Dr. Jing หรือว่าหมอจริงนั่นเองนะคะ ซึ่งใน YouTube อันนี้นะคะก็จะเป็นการแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ที่หมอพบเจอในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์จิตวิทยา และก็การพัฒนาตัวเองนะคะ ในวันนี้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามาในช่องแล้วก็เข้ามาดูวิดีโอครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้หมอจะมาพูดถึงหนังสือเรื่องนี้นะคะ The Subtle Art of Not Giving an F นะคะ ขออนุญาตไม่พูดคำหยาบภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะโดนแบนได้นะคะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ มีแปลเป็นภาษาไทย ชื่อว่าชีวิตติดปีกด้วยศิลปะของการช่างแม่งนะคะ ซึ่งพอหมออ่านแล้วหมอก็แบบชอบมากเลย รู้สึกว่าแบบโหจดแบบเนื้อความสำคัญหลายข้อมาก วันนี้นะคะก็เลยจะมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ซึ่งมี 8 ข้อด้วยกัน โดยหมอจะแบ่งออกเป็น 2 วิดีโอ เพราะว่าแต่ละข้อมันยาวมากเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่เคยอ่านแล้วแล้วก็ชอบอะไรนะคะ ก็สามารถพิมพ์มาได้ หรือว่าถ้าใครยังไม่เคยอ่าน ถ้าไม่อยากโดนสปอยก็อาจจะไปอ่านก่อน แล้วก็พอสวิดีโอนี้ไว้ก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบขี้เกียจอ่านหนังสือยาวนะคะ ก็วิดีโอนี้หมอจะมาสรุปให้ฟังไปดูกันได้เลยค่ะ ข้อที่1นะคะ ยิ่งเราโฟกัสกับสิ่งที่ขาดมากเท่าไหร่ ก็จะทำให้เรายิ่งรู้สึกล้มเหลวมากเท่านั้นนะคะ คือในเล่มนี้นะคะเขาบอกว่าสังคมในปัจจุบันนะคะ เราจะถูกห้อมล้อมไปด้วยข้อความที่ว่าจงมีความสุขสิ เราต้องสุขภาพดีขึ้นนะ เราต้องเก่งกว่าคนอื่นสิ เราต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งความคิดเหล่านั้นนะคะ มันจะทำให้เรามองดูสิ่งที่เราขาดว่าแบบโอ้เราสูงไม่เท่าคนอื่น เราเก่งไม่เท่าคนอื่น เราหุ่นดีไม่เท่าคนอื่นนะคะ แล้วก็จะยิ่งทำให้เรารู้สึกล้มเหลวนะคะ แล้วทำไมเราถึงได้รับเมสเสจหรือว่าข้อความเหล่านั้นจากคนรอบข้างเรื่อยๆล่ะ มันก็เป็นเพราะว่าในสังคมทุนนิยมในปัจจุบันนะคะ ยิ่งถ้าคนรู้สึกขาดมากเท่าไหร่นะคะ ธุรกิจก็จะยิ่งไปได้ดีมากขึ้น เช่น ถ้าคนรู้สึกว่าฉันสวยไม่พอต้องซื้อเครื่องสำอางมากขึ้นนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าแต่งตัวดีไม่พอก็จะต้องซื้อเสื้อผ้ามากขึ้นนะคะ หรือว่าเที่ยวไม่พออยากเที่ยวให้เหมือนคนอื่นนะคะ ก็จะมีการไปท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งอันนี้มันจะทำให้ธุรกิจแต่ละอันมันเดินหน้าไปได้นะคะ มันเป็นสังคมทุนนิยมนะคะ ซึ่งก็โอเคแหละเพราะว่าเราอยู่ในระบบทุนนิยมนี้เนาะ แต่ว่าบางครั้งมันจะส่งเมสเสจมาให้เรารู้สึกว่าตัวเองขาดได้ แล้วพอเรามีความคาดหวังนะคะว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังนะคะ เราก็จะเป็นทุกข์นะคะ เราจะมองว่าความทุกข์ยากเนี่ยคือความลำบากความล้มเหลวในชีวิตนะคะ แล้วพอเราคิดว่าสิ่งนั้นจะต้องเป็นอย่างนั้น เราจะต้องได้เกรดอย่างนี้ เพื่อนจะต้องชมเราอย่างนี้ หรือว่าเราจะต้องหุ่นดีแบบดาราคนนั้นนะคะ มันก็จะยิ่งทำให้เราเป็นทุกข์ได้ค่ะ อันนี้คือใจความสำคัญของข้อที่1นะคะ ก็คือ ยิ่งเราโฟกัสกับสิ่งที่เราขาดมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งรู้สึกล้มเหลวมากเท่านั้นค่ะ ข้อ 2 นะคะ ความสุขไม่ใช่การไม่มีปัญหานะคะ แต่ความสุขเกิดจากการแก้ปัญหาที่เราชอบต่างหากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าถ้าชีวิตเราจะมีความสุขเนี่ยก็คือต้องไม่มีปัญหาเลย อันนี้คือเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าขนาดพระพุทธเจ้ายังมีความทุกข์เลยนะคะ หรือว่าพระเยซู หรือว่าคนที่รวยที่สุดในโลกก็ยังมีปัญหาเลยนะคะ ปัญหามันจะเข้ามาในทุกๆวันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเจอปัญหาที่เราแก้ได้ เราชอบแก้ แล้วเราแก้แล้วมีความสุขเนี่ย มันก็จะทำให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นของหมอใช่ไหมคะ หมอชอบแก้ปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวนะคะ เพราะว่าตอนนี้หมอเรียนเป็นจิตแพทย์เด็กอยู่ใช่ไหมคะ เวลาที่คุณพ่อคุณแม่มีปัญหามาหมอก็ช่วยเขาคิดช่วยเขาแก้ อันเนี้ยมันเป็นปัญหาที่ทำให้หมอรู้สึกว่าโอเค หมอจัดการได้ หมอได้ช่วยเหลือคน แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ หนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าคนเราเกิดมาเพื่อมีความทุกข์นะคะ เพราะว่าความทุกข์เนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราอยู่รอดค่ะทุกคน มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบ survive นะคะ อย่างเช่นในอดีตนะคะ เมื่อมันหนาวคนก็สร้างผ้าห่มขึ้นมาใช่ไหมคะ แบบถักผ้าเป็นผ้าห่มใช่ไหมคะ แล้วก็สร้างฮีเตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นมา หรือถ้าเกิดว่าทนร้อนไม่ได้ก็สร้างพัดลมใช่ไหมคะ คือความทุกข์เนี่ยมันจะทำให้เรารู้จักแก้ปัญหาแล้วก็อยู่รอดได้ เพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยปัญหาที่ไม่จบไม่สิ้นค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราไม่โอเคเลยนะที่เราจะมีความทุกข์หรือว่าเราไม่โอเคเลยที่เราจะต้องเจอปัญหานั้นปัญหานี้นะคะ เราจะโทษตัวเองว่าทำไมเราถึงไม่มีความสุขล่ะ ทำไมเราถึงมีความทุกข์ล่ะ แล้วนั่นก็จะเป็นการไม่ยอมรับความทุกข์ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้แก้ปัญหาไม่ตรงจุดค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราโอเคกับปัญหาที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ เราก็จะแบบเรียนรู้ที่จะอยู่กับความทุกข์นั้น เราก็เรียนรู้ที่จะแก้ปัญหานั้นค่ะ ข้อที่3นะคะ ที่เรามีความทุกข์เพราะว่าเราเอาความสุขไปผูกไว้ผิดที่นะคะ นี่มีความคล้องจอง ซึ่งหมอชอบตัวอย่างที่มาร์คเขาเขียนไว้ในเล่มมากเลยนะคะ เขาพูดถึงนักดนตรีคนแรกค่ะทุกคน นักดนตรีคนนี้ชื่อว่าเดฟ มัสเตนนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นนักกีตาร์ในวง Heavy Metal นะคะ ที่ชื่อว่า Megadeth นะคะ ซึ่งหมอไม่เคยได้ยินวงนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าวงนี้เป็นวงที่ดังเลยนะคะ แล้วก็ขายได้หลายล้านอัลบั้มทั่วโลกเลยนะคะ รวมยอดขายแล้วเนี่ยขายได้ถึง 25 ล้านอัลบั้มทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็มีทัวร์คอนเสิร์ต มีแฟนรอบข้างมากมาย มีคนรักเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามองจากมุมของเราที่เป็นคนธรรมดาคนนึงมองไปยังเดฟนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าโอ้เขาเนี่ยน่าจะมีความสุขเนาะ ทั้งรวยแล้วก็มีคนรักนะคะ มีแฟนเพลงได้ทำดนตรีในสิ่งที่รักนะคะ แต่ค่ะทุกคนในปี 2003 นะคะ เดฟได้ให้สัมภาษณ์นะคะ แล้วก็เขาร้องไห้ด้วยนะคะ ตอนที่เขาสัมภาษณ์อ่ะ เขาบอกว่า เขารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนล้มเหลว เพราะว่าก่อนที่เดฟจะมาอยู่ในวง Megadeth นะคะ เดฟก็เคยอยู่ในวง Metallica มาก่อนนะคะ แล้วปรากฏว่าเขาเนี่ยถูกไล่ออกจากวง Metallica ค่ะ แล้วเขาเนี่ยเอาความสำเร็จของตัวเองไปเปรียบเทียบกับวง Metallica ที่เขาโดนไล่ออกนะคะ ซึ่งวง Metallica เนี่ยขายได้ 180 ล้านอัลบั้มทั่วโลกนะคะ เขาก็รู้สึกว่าเขายังล้มเหลวอยู่เลย ถึงแม้ว่าเขาก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตคนหนึ่งนะคะ ขายได้ตั้ง 25 ล้านอัลบั้มทั่วโลกนะคะ ทุกคนมันจะมีวงดนตรีสักกี่วงที่ขายได้ขนาดนั้นใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะยังมีความทุกข์ถ้าเราเอาความสุขไปผูกไว้ผิดที่นะคะ เหมือนที่เดฟเอาความสุขไปผูกไว้กับยอดขายที่เขาไปแข่งกับเมทัลลิก้านะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเอาความสุขไปผูกกับการที่เขาได้ทำดนตรีที่เขารัก ได้อยู่กับแฟนเพลงที่รักเขา อันเนี้ยเขามีความสุขแน่นอน แต่ว่ามาตรฐานความสุขของเขาเอาไปผูกไว้กับอีกที่นึงทำให้เขากลายเป็นคนไม่มีความสุขค่ะ อันนี้ตัวอย่างที่1นะคะ ตัวอย่างที่2ค่ะทุกคน อันนี้หมอเพิ่งรู้จากการอ่านหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ คือวง The Beatles ที่โด่งดังเนี่ยนะคะ ก่อนที่เขาจะโด่งดัง เขาเคยมีมือกลองที่ชื่อว่า Pete Best นะคะ Pete ชื่อเป็นชื่อเขาเนาะ Best คือนามสกุลนะคะ Pete Best เนี่ยเป็นมือกลองในวง The Beatles นะคะ เขามีเพื่อนร่วมวงอยู่ 3 คนนะคะ ก็คือจอห์นเป็นนักร้องนำแล้วก็นักแต่งเพลงนะคะ แล้วก็พอเป็นมือเบสนะคะ แล้วก็จอร์จเป็นมือกีตาร์นะคะ แต่ว่าช่วงก่อนที่ Beatles จะดังมากๆเนี่ยพีทเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความสนใจ เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาเป็นมือกลองนะคะ แต่เขาเป็นคนที่หน้าตาดี แล้วก็ไม่ติดยานะคะ คือในวงการของดนตรีเนี่ยเราจะได้ยินเรื่องนักร้องเนี่ยใช้ยาเสพติดเยอะเนาะ แต่ว่าพีทเนี่ยไม่เล่นยานะคะ แล้วก็ไม่เจ้าชู้ มีแฟนคนเดียวนะคะ นิตยสารก็เริ่มพาเขาไปสัมภาษณ์อะไรต่างๆนะคะ เพื่อนร่วมวงอีก 3 คนก็เลยไปบอกให้ผู้จัดการวงไล่พีทออกนะคะ หมอก็แบบโอ้โหอึ้งเลยนี่เขาแบบอย่างนี้กันเลยหรืออะไรนะคะ แล้วปรากฏว่าผู้จัดการก็ไล่ออกจริงๆค่ะทุกคน ผู้จัดการไล่พีทออกนะคะ แล้วก็ไปเอามือกลองอีกคนนึงมาหมอลืมชื่อนะคะ แล้ว 6 เดือนหลังจากที่พีทถูกไล่ออกนะคะ เขาก็มีการอัดมีการเข้าสตูดิโอทำอัลบั้มออกมา แล้วก็ The Beatles ก็คือดังเป็นพลุแตกทั่วโลกเลยนะคะ แน่นอนว่าพีทที่ถูกไล่ออกก็จะต้องเศร้าใช่ไหมคะว่าทำไมเขาถึงโดนไล่ออก แล้วก็แทนที่จะประสบความสำเร็จได้รับชื่อเสียงอย่างที่เพื่อนของเขาที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันตั้งแต่แรกเนี่ยเขาก็กลายเป็นแบบ nobody มือกลองเฉยๆนะคะ ไม่ใช่มือกลองวง The Beatles นะคะพีทเนี่ยก็คือแบบเศร้าหนักเลยนะคะ ถึงขั้นเป็นซึมเศร้าแล้วก็เคยฆ่าตัวตายด้วยค่ะ เขารมแก๊สนะคะ แต่ว่าแม่ของเขาเนี่ยมาช่วยไว้ได้ แล้วเขาก็เหมือนกับเริ่มที่จะกลับมาดูแลใจตัวเอง แล้วก็แต่งงานแล้วก็มีลูกนะคะ แล้วเขาก็ยังเป็นมือกลองแล้วก็ทำดนตรีที่รัก แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตได้ออกอัลบั้มอะไรด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่า The Beatles นะคะ แต่ตอนที่เขาอายุ 52 ปีค่ะ เขาได้ให้ สัมภาษณ์นะคะ แล้วก็บอกว่าเขาคิดว่าตอนนี้เขามีความสุขมากกว่าตอนที่เขาอยู่ The Beatles แล้วก็เวลาที่ล่วงผ่านเลยมาแล้ว ถ้าเขายังอยู่ใน The Beatles อยู่เนี่ยเขาน่าจะไม่มีความสุขเท่าตอนนี้นะคะ ซึ่งหมอเห็นว่าพีทเนี่ยเขามีมุมมองในการใช้ชีวิตที่ดีนะคะ เหมือนกับว่าเขาบอกว่าพออายุเขาเพิ่มมากขึ้น มุมมองในชีวิตเขาก็เปลี่ยนไป สิ่งที่เขาให้คุณค่าในชีวิตก็เปลี่ยนไปนะคะ ช่วงที่ยังเป็นผู้ใหญ่ตอนต้น เขาให้ความสำคัญกับชื่อเสียงเงินทองนะคะ ความร่ำรวย แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาดีใจที่เขาได้แต่งงานกับผู้หญิงที่เขารัก แล้วก็เลี้ยงลูกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในวง The Beatles เนี่ยอาจจะไม่ได้มีเวลาเลี้ยงลูกมากเท่าไหร่นะคะ ในขณะเดียวกันเขาก็ยังได้ทำดนตรีที่เขารักด้วยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่พีทให้สัมภาษณ์ แล้วก็ทำให้หมอเนี่ยกลับมาย้อนดูว่าเออจริงด้วย ถ้าเกิดว่าพีทเนี่ยเอาความสุขไปผูกไว้กับจำนวนอัลบั้มที่เขาขายได้เหมือนกับเดฟที่ตอนแรกเปรียบเทียบกับวง Metallica นะคะ ตอนนี้พีทก็ยังคงจะเป็นคนที่ไม่มีความสุขค่ะ ดังนั้นข้อ 3 นะคะ ที่เรามีความทุกข์เพราะว่าเราเอาความสุขไปผูกไว้ผิดที่ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ อารมณ์ลบเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในสุขภาพจิตค่ะ ข้อนี้นะคะหมอพูดถึงเรื่องอารมณ์หลายวิดีโอมากเลยนะคะ แล้วที่เราใช้คำว่าอารมณ์ลบนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบโหเราไม่อยากได้อารมณ์นี้เราไม่อยากรู้สึกแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วอารมณ์ลบซึ่งมันมีวิดีโอหนึ่งที่หมอบอกว่าเราไม่ควรเรียกว่าอารมณ์ลบนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าในหนังสือนี้เขาใช้คำว่า negative emotion หรือว่าอารมณ์ลบนะคะ มันก็เลยแปลมาตรงๆเลยนะคะ อันนี้หมายถึงอารมณ์โกรธ อารมณ์เศร้า อารมณ์เหงา อารมณ์หงุดหงิด อารมณ์ต่างๆ ที่ส่วนใหญ่แล้วคนจะอยากปฏิเสธ จริงๆแล้วมันมีความสำคัญนะคะ มันเป็นการบ่งบอกว่าที่เรารู้สึกตอนนี้เรามีความทุกข์ เราจะต้องแก้ปัญหากับความทุกข์นั้นนะคะ แล้วอันนี้มันเป็นหน้าหนังสือที่หมอชอบแล้วหมอก็ไฮไลท์แล้วหมอก็ลงไว้ใน Instagram ของหมอด้วยนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนึงโกรธนะคะ แล้วก็อยากจะไปชกหน้าคนนึงนะคะ เราจะเห็นได้ว่าอารมณ์โกรธเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหานะคะทุกคน สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือการที่ผู้ชายคนนั้นไปชกหน้าคนอื่นใช่ไหมคะ เพราะว่ามันคือการใช้อารมณ์รุนแรง แล้วก็ทำให้อีกคนหนึ่งบาดเจ็บนะคะ จะเห็นได้ว่าอารมณ์โกรธเนี่ยไม่ใช่ปัญหา แต่การแก้ปัญหาด้วยการชกต่างหากที่เป็นปัญหานะคะ ดังนั้นให้ลองดูว่าเวลาที่เรามีอารมณ์ลบนะคะ เราแก้ปัญหายังไง ถ้าเกิดว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ดีก็โอเคนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ดี มันก็จะยิ่งทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันยุ่งเหยิงได้ แล้วก็การที่เราปฏิเสธอารมณ์ลบ แล้วก็บังคับให้เรารู้สึกดีตลอดเวลาเนี่ย มันจะทำให้เรามองไม่เห็นถึงความทุกข์แล้วก็มองไม่เห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะไม่ได้มีโอกาสในการแก้ไขจุดต้นตอของอารมณ์นั้นค่ะ โอเค นี่ก็ยาวมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีแค่ 4 ข้อ ก็สรุปไว้ก่อนนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ยิ่งเราโฟกัสกับสิ่งที่ขาดมากเท่าไหร่ เรายิ่งรู้สึกล้มเหลวมากเท่านั้น ข้อที่ 2 นะคะ ความสุขไม่ใช่การไม่มีปัญหา แต่ความสุขเกิดจากการแก้ปัญหาที่เราชอบค่ะ ข้อที่3นะคะที่เรามีความทุกข์เพราะเราเอาความสุขไปผูกไว้ผิดที่นะคะ แล้วก็ข้อที่4คืออารมณ์ลบเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของสุขภาพจิตนะคะ ก็ฝากเอาไว้ก่อนนะคะ และเดี๋ยวเรามาต่อกันในวิดีโอหน้าได้เลยนะคะ เป็นการสรุปหนังสือชีวิตติดปีกด้วยศิลปะแห่งการช่างมันนะคะ ในวิดีโอหน้าเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนอย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ หากได้รับแรงบันดาลใจและคำแนะนำที่เหมาะสม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปโดยหนัง เอาใหม่ใหม่ฉันสวยไม่พอต้องซื้อเครื่องทำ มันเป็นสังคม มันเป็น <coughs> สังคม แต่ว่าบางครั้งมันจะส่งเมสเสจมาให้ทำ แต่ว่าบางแบบนี้ทำไมวันนี้ลิ้นพันแล้ว เหนื่อยจัง เอาใหม่เอาใหม่เอาตรงเพื่อนออก ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหา เอ้ย เอาใหม่ เอาข้อ2ใหม่ ขายได้ตั้ง 25 อัลบั้มทั่วโลกนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ 25 อัลบั้มสิ 25 อัลบั้มนี่น้อยไป พีทเบสเนี่ยเป็นวงกอง เอ้ย ไม่ใช่เป็นวงกอง ข้อนี้นะคะ หมอพูดถึงเรื่องอารมณ์ หมอพูดถึงอะไร Oh my god